สวัสดีนะครับ ทุกคนนะครับ ก็ <coughs> วันนี้เป็น live special นะครับ ก็คือคุยกันนะควันหลงนะครับเอ่อพี่โบ๊ทมาก่อนเวลานะครับ แล้วก็ไม่ได้บอกล่วงหน้านะครับเอ่อเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเป็นวันที่น้องๆหลายคนนะ ทั้งสมหวังนะครับ แล้วก็ผิดหวังไปตามๆกันนะครับ คนที่ผิดหวังมีเยอะ คนที่สมหวังก็มีเยอะเช่นกันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็คือขอแสดงความยินดีก่อนนะครับสำหรับน้องๆที่สมหวังแล้วก็ได้อยู่ในโรงเรียนที่น้องๆทุ่มเทแล้วก็เหนื่อยมานะครับเอ่อพี่บดว่าน้องๆทุกคนตอนนี้คงอยู่ในเอ่ออารมณ์ที่ภูมิใจตัวเองนะฮะแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขใช่ไหมครับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจงดื่มด่ำกับสิ่งที่สิ่งที่น้องๆได้เหนื่อยมาเนาะแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับในวันนี้แล้วนะครับเอ่อพี่วศยินดีด้วยจริงๆเอ่อแต่ว่าอย่างที่บอกด้วยความสัตย์จริงนะครับ ในวันที่น้องๆหลายคนมีความสุขเนี่ยเอาจริงๆพี่โบ๊ทก็รับแรงปะทะทั้งสองความรู้สึกสองอารมณ์พี่โบ๊ทก็ไม่ได้ไม่ได้ดีใจอะไรมากมาย อันนี้ต้องพูดด้วยความจริงๆพี่โบ๊ทดีใจกับน้องที่สอบติดเพราะพี่โบ๊ทหลายคนพี่โบ๊ทเห็นมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะนะครับแล้ววันหนึ่งเขาสอบติดเขาได้เขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการพี่โบ๊ทดีใจมาก แต่ว่ามันก็จะมีอีกอารมณ์หนึ่งวันนี้ไม่ได้ดราม่านะมันจะมีอีกอารมณ์หนึ่งที่รู้สึกว่าเออมันรู้สึกเห็นใจกับน้องที่ไม่ติดด้วยเนาะแล้วก็คือผิดหวัง เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยอยากจะมาคุยกับน้องๆนะในฝั่งที่ผิดหวังดีกว่า น้องในมุมที่สมหวังเนี่ยน้องฟังด้วยก็จะดี เพราะว่าในอนาคตต่อไปเราก็ต้องมีผิดหวังแน่นอนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับอ่ะก็ฝากไว้นะฮะไม่ว่าจะเป็นน้องที่จะมาดูย้อนหลัง น้องป สี่ ป ห้า ที่จะมาดูในอนาคต หรือว่าน้องป หก ที่ตอนนี้ดูอยู่ น้องที่กำลังสอบเข้าไปแล้วแล้วกำลังดูอยู่ น้องดูกราฟที่พี่บดกำลังจะดูรูปที่พี่บดจะสื่อให้น้องๆฟังนิดนึงนะครับอ่ะน้องๆดูภาพนี้นะครับ พี่วใช้คำว่าเอ่อเส้นทางชีวิตเนี่ยยังอีกยาวไกลนะครับ ตอนนี้น้องๆอยู่ณจุดนี้ครับเนาะน้องคือเด็กน้อยคนนี้ที่กำลังอยู่ที่ภูเขาที่ชื่อว่าเข้ามหนึ่งนะน้องก็เดินเดินไปนะครับ บางคนก็เดินแล้วก็ถึงยอดเขานะครับ บางคนก็เดินแล้วถึงยอดเขา บางคนก็เดินแล้วไม่ถึงยอดเขานะครับ ซึ่งมันก็คือการที่เราสมหวังหรือผิดหวังนั่นเองถูกไหมครับอ่า คราวนี้ น้องเคยได้ยินไหมหลายคนบอกว่า นะครับการสอบเข้ามหนึ่งเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น น้องลองดูสิครับตอนที่น้องยังไม่สอบเข้ามหนึ่งเนี่ย ถ้าพี่บดปิด นะภูเขามหนึ่งเนี่ยมันบังน้องอยู่น้องยังไม่เห็นอะไรเลยอีกอีกมากมายที่จะเจอหลังจากที่น้องขึ้นภูเขาที่ชื่อว่ามหนึ่งได้แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้น้องๆคนที่อาจจะเดินขึ้นไปถึง นะครับ คนที่เดินขึ้นไปถึงตรงนี้ หรือคนที่กำลังยังเดินไม่ถึงเนี่ยนะครับ <coughs> สักวันหนึ่งถ้าน้องยังมีความตั้งใจนะ น้องก็ยังจะมายืนอยู่จุดตรงนี้ได้ครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ภูเขาที่น้องต้องการแค่นั้นเอง แต่มันก็เป็นภูเขามหนึ่งเหมือนกัน เนาะแค่ไม่ใช่เป็นภูเขาที่น้องต้องการ ที่จะขึ้น แต่บางทีคนเรามันเลือกไม่ได้ มันก็ต้องขึ้นไปก่อนนะครับ พอน้องๆขึ้นมาถึงภูเขามหนึ่งตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ น้องก็จะมองเห็นแล้วโอ้โห ความจริงนี่ชีวิตเราอีกยาวเลยนะเนี่ย ใช่ไหมครับมันเพราะอะไรฮะเพราะต่อไปสุดท้ายเดี๋ยวน้องก็ต้องลงจากภูเขามหนึ่งฮะ แล้วเตรียมขึ้นภูเขาที่ชื่อว่าภูเขามสี่ฮะ ในบางในบางที่นะครับ นะในบางในบางในน้องบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องฉันต้องเปลี่ยนโรงเรียนหรือฉันต้องไปต่ออะไรแบบนี้ นะ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับเห็นทุกคนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆต้องขึ้นภูเขาที่ชื่อว่ามสี่ต่อถูกไหมครับ เนี่ยน้องก็ต้องขึ้น มันก็เป็นเหมือนเดิมครับ มันก็จะมีภูเขามสี่ที่ทุกคนได้ขึ้นไปสมหวัง แล้วก็ลูกภูเขามสี่ที่ น้องๆรู้สึกว่า มันไม่ใช่ภูเขาที่น้องต้องอยากจะขึ้นน่ะน้องอยากจะขึ้นอีกลูกนึงอ่ะ แต่สุดท้ายน้องก็ต้องจบมสี่ พอน้องรู้สึกว่าตอนนั้นรู้สึกยากมากพอน้องขึ้นมสี่ได้ น้องก็บอกว่าเอาแล้ว เอาอีกแล้วพี่ มันต้องไปมหกเพื่อจะเข้ามหาลัยใช่ไหมครับ น้องก็ต้องเดินลงมาจบมอ่ะเนี่ยจะจบมห้าแล้ว แล้วน้องก็ต้องไต่เขาซึ่งอาจจะสูงกว่าเดิมยากกว่าเดิม นะครับยากกว่าเดิม แล้วก็ขึ้นมาอยู่ตรงเนี้ย คราวนี้ไอ้ตรงเนี้ย น้องจะได้เข้ามหาลัยที่น้องต้องการหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ต้องพูดกันไปอีก แต่สมมุติว่าน้องลองเป็นคนคนนี้นะครับนะ น้องลองเป็นคนคนนี้นะที่อยู่มหกแล้วเนี่ย น้องลองมองย้อนกลับมานะครับ นะพี่โบ๊ทอยากให้คือวันนี้น้องหลายคนอาจจะยังไม่เห็นภาพ ว่าสิ่งที่น้องกำลังรู้สึกอยู่อ่ะมันเป็นยังไงเนาะแต่พี่โบ๊ทอยากพี่โบ๊ทคือคนที่ผ่านภูเขามหกมาแล้ว แล้วอยากจะให้มองย้อนกลับไปมหนึ่งนี่เป็นภูเขาที่เล็กมาก เห็นไหมเป็นภูเขาที่เล็กมากม สี่ก็เหนื่อย สอบเข้ามหาลัยเหนื่อยกว่าอีก เนาะสอบเข้ามหาลัยนี่เหนื่อยกว่าอีก แล้วเราอ่ะ จะยอมแพ้อยู่แค่ภูเขามหนึ่งเหรอ นะ อยากจะให้คนที่ผิดหวังลองคิดดูว่าหนูหรือพวกเราหรือน้องๆจะยอมแพ้อยู่แค่แค่มหนึ่งหรือเปล่าน้องจะเลิกปีนภูเขา แล้วก็บอกว่าโอเคทิ้งทุกอย่าง แล้วหรือเปล่าลองคิดดูดีๆนะครับนะ เราไม่ได้ภูเขาที่เราต้องการ ไม่ได้ภูเขาที่ชื่อที่เราต้องการ เราก็ไปภูเขาข้างเคียงได้ มันก็ขึ้นได้เหมือนกัน มันก็ยังขึ้นไป เราก็จะต้องไปเจอภูเขาลูกหน้า นะซึ่งจะเป็นภูเขาม สี่ ม หก ต่อไป พอเราขึ้นถึงจุดจุดหนึ่งที่เป็นภูเขาที่สูงขึ้น น้องก็จะเริ่มมองย้อนกลับมาว่าที่พี่โบ๊ทบอกภูเขาที่น้องเพิ่งผ่านมาเนี่ยแล้วน้องแล้วตอนนั้นน้องรู้สึกว่า โหมันภูเขาลูกนี้มันใหญ่มากสำหรับเรานะมันกลายเป็นภูเขาลูกนิดเดียวเอง นะ คราวนี้ นะครับ น้องก็ต้องไปต่อถูกไหมครับเข้ามหาลัยเสร็จปุ๊บจบมหาลัยน้องครับส่วนที่ยากกว่าเดิมอีกเนี่ย คือการทำงานฮะ เมื่อไหร่ก็ตามที่น้องอายุถึงระดับหนึ่งแล้วน้องต้องทำงาน น้องจะรู้สึกว่าสิ่งที่ต้องผ่านสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย มันอาจจะเล็กน้อยมากไอ้สอบมหาลัยเนี่ยที่บางคนบอกว่ามันยากๆเนี่ยมันเหนื่อยมากๆเนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องขี้ประติ๋วไปเลยก็ได้ มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับชีวิตน้องไปเลยก็ได้ นะครับคือวันนี้ไม่ได้ดราม่าหรือว่าดึงอะไรนะไม่แต่ว่าพี่ว่าอยากจะให้กำลังใจจริงๆคืออยากจะมาบอกทุกคนว่าทั้งน้องที่ประสบความสำเร็จแล้วก็น้องที่ผิดหวังอยู่ตอนนี้ว่าเส้นทางชีวิตน้องยังอีกยาวไกล อยากให้น้อง มีกำลังใจในการดำรงชีวิตต่อ เพราะ ชีวิตน้องก็ยังต้องก้าวหน้าต่อไปเดินเดินต่อไปนะฮะถึงแม้มันจะมีล้มลุกคลุกคลานมันไม่สวยหรูตามที่เราตั้งใจ แต่ว่าน้องก็ต้องเป็นคนกำหนดชีวิตน้องเองต่อว่าน้องจะเอายังไง น้องเลือกได้ว่าน้องจะสู้ต่อ หรือว่าน้องจะยอมแพ้แล้วแล้วก็ไม่ปีนแล้วพี่ผมพอแล้ว ก็ได้ นะเราต้องเลือกเองนะครับไม่มีใครมาเลือกให้เรานะเราเป็นคนที่อยู่ในโรงเรียนเราเป็นคนที่ต้องเรียน นะครับ เนี่ยแล้วคนทำงานเนี่ยมันก็จะเจอเขาก็จะเจอมากมายครับ ภูเขา X ภูเขา Y ภูเขา Z ตลอดชีวิตน้อง ถ้าน้อง ไม่อยากผิดหวัง ก็คือจำไว้นะฮะคนที่ไม่อยากผิดหวังคือคนที่ไม่ทำอะไรเลย มันก็ไม่ผิดหวังไง ก็ไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นทำตอนนี้ให้ดีที่สุดอย่างที่บอก ทุกครั้งที่ทำดีที่สุด ตั้งใจปีนภูเขานี้ให้ดีที่สุดตั้งใจปีนภูเขาลูกนี้ให้ดีที่สุด ตั้งใจตั้งใจปีนภูเขาเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ไปเรื่อยให้ดีที่สุด น้องมองย้อนกลับไปน้องก็บอกว่าก็ตอนนั้นก็ใช้พลังที่สุดแล้วอ่ะ ก็ใช้สิ่งที่ฉันจำเป็นที่สุดแล้วอ่ะอุปกรณ์มีเท่าไหร่ฉันก็พยายามทำแล้ว แล้วจะเสียใจอะไร ถูกไหมฮะ ซื้อของ ไปซื้อของ สมมติของนี้มันดีมากมันมีจำกัด ก็ยังมีคนที่สมหวังได้ไป กับคนที่ผิดหวังไม่ได้ของสิ่งนั้นไป ทุกๆอย่างในชีวิตน้องน้องจะรู้เองว่าต่อไป มีทั้งสมหวังและผิดหวังในเวลาเดียวกันเสมอ มีคนทั้งสองฝั่งคนที่สมหวังคนที่ผิดหวังอยู่เสมอนะครับ แต่คนทั้งสองกลุ่มนี้ก็ยังต้องดำเนินชีวิตต่อไป เนาะ นะครับส่วนคนที่สมหวัง ก็อย่าเหลิง ที่พี่โรจน์พิมพ์บอกไปอย่าเหลิงอย่าโหฉันขึ้นได้แล้วโหสบายเดี๋ยวลูกต่อไปก็ต้องขึ้นได้แน่นอนน้องยิ่งต้องระวังเพราะน้องเป็นคนที่ขึ้นได้แล้วใช่ไหมครับ น้องต้องพยายามขึ้นลูกถัดไปด้วยความสง่างามเรื่อยๆเข้าใจไหมคนที่สอบติดแล้วพยายามรักษา แรงเหวี่ยงตรงนี้ นะพยายามรักษาจุดเปลี่ยนตรงนี้ให้ได้ต่อไปแล้วก็ขึ้นภูเขาลูกลูกถัดไปให้มันสวยงามยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ส่วนน้องที่ยังไม่ สมหวังตามที่เราตั้งใจไว้นะครับน้องก็ต้องพยายามขึ้นภูเขาลูกถัดไป ให้ได้สง่างามเช่นกัน ทิ้ง ทิ้งกองมันไว้ เราขึ้นมาได้แล้วเรากองความผิดหวังไว้ เอาไว้ดูไม่ต้องไม่ต้องทำลายมันพี่โบ๊ทจะไม่ทำลายสิ่งที่พี่เคยผิดหวัง พี่จะกองมันไว้แล้วพี่ก็มองแอบมองข้างหลังชำเลืองว่าเอ๊ะ เอ้ยเราเคยผิดอะไรบ้าง เราเคยผิดอะไรเราเคยผิดพลาดอะไรบ้างแล้วเรามาปรับปรุงตัวดีกว่า อย่าเผามันทิ้งอย่าทำลายมันทิ้งทำลายมันทิ้งมันจะไม่เป็นเครื่องเตือนใจเราในอนาคต กองมันไว้แหละไอ้ความผิดหวังเนี่ย แล้วพยายามปรับปรุงในสิ่งที่เรา ผิดพลาดไปแล้วทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะหวังว่าหวังว่าน้องๆจะ เข้าใจสิ่งที่พี่โบ๊ทต้องการสื่อสาร พี่โบ๊ทบอกเลยว่าพี่ไม่ได้มาปลอบใจคนที่ผิดหวัง เพราะพี่พูดแล้วว่าเราต้องยอมรับความเป็นจริงใช่ไหมครับเนาะเราต้องยอมรับความเป็นจริงเราหนีความเป็นจริงไม่ได้ เราต้องยอมรับแล้วเราสู้กับมัน เดินหน้าต่อ คนที่สมหวัง เดินหน้าต่อเห็นไหมครับ ทั้งคนที่ผิดหวังแล้วสมหวังทุกคนต้องเดินหน้าต่อไปนะครับนะอุปสรรคเข้ามาตลอดทางของชีวิตครับ คนที่ไม่เคยผิดหวังอะไรเลยคือคนที่ไม่ทำอะไรเลยจำคำพี่ไว้ คนที่ไม่คิดจะทำอะไรเลยก็ไม่ต้องผิดหวังไง นะครับแต่น้องจะเป็นคนแบบนั้นหรือเปล่า นะครับ สุดท้ายนะสุดท้าย พี่จะบอกว่า น้องทุกคนของพี่เนี่ยพี่เชื่อว่า ทุกคนตั้งใจเต็มที่แล้ว ไม่มีอะไรต้องเสียใจ อาจจะรู้สึกว่าไม่ดีได้อาจจะรู้สึกไม่ดีกับตัวเองรู้สึกท้อใจได้ แต่ที่สำคัญคืออย่าสูญเสียกำลังใจ นะครับอย่าสูญเสียกำลังใจ พยายามรักษากำลังใจของเราไว้ เหนื่อยก็บอกว่าเหนื่อยเสียใจก็ร้องไห้ไปท้อก็บอกว่าตัวเองท้อไม่ต้องไปฝืน นะครับไม่ต้องไปฝืนมันอยากท้อเอาท้อก็ท้อไงฉันท้อฉันทำไม่ได้สิ่งที่ฉันหวังฉันก็ท้อ ใช่ไหมครับฉันเสียใจฉันก็เสียใจร้องไห้ออกมาได้เลยครับ นะเราต้องซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองนิดหน่อย มันทำให้คนเราอยู่ได้ไง น้องน้ำตามันออกมาเนี่ยมันเป็นการระบายความรู้สึกข้างในเราออกมาก็ทำมันออกมาซะ บางทีเราดีใจจนร้องไห้ใช่ไหมครับเราก็พรั่งพรูน้ำตาออกมาได้ก็ไม่แปลกก็ไม่แปลกอะไร นะเพราะฉะนั้นซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองแล้วมันจะไม่เหนื่อยครับ ไม่ต้องเก็บอะไรไว้เก็บอะไรไว้บางทีมันเราเหนื่อยเนาะเราเป็นเราเป็นเด็กป หกคนหนึ่งแล้วเราไปเก็บทุกอย่างไว้เราไปเก็บความรู้สึกไปแบกภาระของคนหลายๆคนไว้อย่างเงี้ยพี่โบ๊ทก็รู้สึกว่ามันก็ไม่แฟร์กับตัวน้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนต้องเดินหน้าต่อไปนะครับทุกคนยังจำไว้นะทุกคนยังมีภูเขาที่ให้ขึ้นอีกหลายลูกทุกคนเส้นทางชีวิตของน้องๆยังอีกยาวไกล นะครับพี่โบ๊ทเป็นหนึ่งในกำลังใจให้นะครับนะ แล้วก็อย่าลืมว่าแสดงความยินดีกับน้องที่สอบติดด้วยนะครับแต่ว่าในในอีกมุมนึงเราก็ต้องเอ่อให้กำลังใจเพื่อนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จหรือไม่สมหวังตามที่เพื่อนๆเขาต้องการ เนาะ พี่วอใส่เสื้อนี้มามีความหมายนะครับเห็นไหม นี่ เสื้อเชลซี นะฮะเสื้อเชลซี เชลซีเป็นทีมฟุตบอลที่พี่ รักแล้วก็เชียร์มานานมาก อันนี้คือเสื้อในปีที่ได้แชมเปี้ยนลีกกันน้องแชมเปี้ยนลีกคืออะไรแชมเปี้ยนลีกคือการที่เอาแชมป์ยุโรป มีแค่ทีมหนึ่งเดียวในยุโรปนะครับ ถามว่าเชลซีเคยผิดหวังไหมมากครับ เชลซีเคยผิดหวังมากครับเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วตกรอบ แพ้จุดโทษ ยิงจุดโทษไม่เข้า นะฮะฝ่าฟันมาต้องนานน้องเขาแข่งกันเป็นปีๆผิดหวังต้องนาน พี่ถามคำถามหนึ่งถ้าเชลซีของพี่เนี่ย มันไม่มันไม่มันไม่สู้ต่อ มันคิดว่า ไอปีที่มันเกือบจะได้เนี่ยมันมันคือที่สุดละมันจบละ น้องมันก็จะไม่มีปีที่เชลซีมันได้แชมป์ ยุโรปนะครับ เหมือนกัน น้องๆก็เหมือนกัน สุดท้ายน้องๆก็จะมีเป้าหมายของน้องไว้นะครับแล้วน้องต้องพยายามเอาชนะมันให้ได้ไปถึงวันไปถึงฝันที่น้อง ต้องการให้ได้แล้ววันหนึ่งน้องจะภูมิใจกับตัวเองนะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับเบบบี้อินดี้นะครับมุกอาเต้นะครับ เบบบี้พราวโปตอนนะครับ ปื้มนะครับก็ มาเป็นคลิปสั้นๆนะครับหวังว่าเอ่อน้องๆจะ ได้รับอะไรไปจากคลิปนี้เนาะแล้วก็ หวังว่าทุกคนจะ มีกำลังใจเดินหน้าต่อนะครับสู้ๆแล้วก็ มีอะไรปรึกษาพี่ได้ตลอดนะครับ เรารู้จักกันเราเป็นพี่น้องกันแล้ว นะครับโอเคเนาะ ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ เส้นทางอีกยาวไกล ฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับสู้ต่อไปทาเคชินะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ